ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพามาตามแนวทาง ลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อนะครับลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาก็ได้ออกไปเป็น ที่เรียบร้อยพี่น้องของเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็เป็นของวันที่ 18 วันพุธที่ 18 พฤศจิกายน 2567 พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาก็ได้ออกไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาออกอย่างวันที่พี่น้องเนาะ 305 757 พี่น้อง บน 3 ตัว 575 เลขล่าง55พี่น้องนะครับ เลขล่างหาพี่น้องนะครับ แล้วมาเบิ่งย้อนหลัง แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องนะครับ มาเบิ่งของปูสอนพี่น้องนะครับ ปูสอนก็ กำลังฮอตกำลังฮิตพี่น้อง นะครับ เมื่อวานนี้ หลุด พี่น้องนะครับเมื่อวานนี้หลุดพี่น้องนะครับ ปูสอนก็ถือว่าไปบ่ถึงงวดที่ 6 พี่น้องหลุด บ่เป็นหยังพี่น้อง แนวทางมีเขามีหลุดได้ นะครับ ลาวพัฒนาวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ปู่สอนฟันธงวิ่งบนล่าง 4 ฟันธงไปที่ 4 จับคู่ 40 42 41 ฟันธงไปที่ 43 63 64 65 67 แต่แนวทางออก 7557 พี่น้องนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงพี่น้อง ถือว่าฟันกับ4ก็เป็นหาใกล้เคียงหาก็เป็น6พี่น้องมันเกิดมันขาดพี่น้องบ่เป็นอย่างความพอดีของปูก็ยัง พอใช้ได้พี่น้องนะครับ บ่เป็นหยังพี่น้องถือว่าหลุดงวดนี้ งวดวันที่ 22 อาจปูสิให้ปังบนล่างก็ได้พี่น้อง ให้ติดตามปูเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งวันที่ 22 พี่น้องนะครับ ของปู่สอนเนาะ เดี๋ยวใส่วันที่กันก่อนเนาะผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องปู่สอนนี่ก็ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ปูนำ วันที่พี่น้อง วันที่ 22 เด้อ นะครับ วันที่ 22 คือวันศุกร์พี่น้องนะครับ วันศุกร์ที่ 22 พฤศจิกาเนาะ ลาวพัฒนาสิออกจันทร์พุธศุกร์เด้อนะครับ 25 พี่น้อง 67 เด้อนะครับลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่ สอนพี่น้องนะครับลาวพัฒนา นะครับ ให้พี่น้องอย่าฟ้าวถอดใจพี่น้องนะครับอย่าฟ้าวถอดใจ นะครับแค่หลุดแค่ครั้งเดียว นะครับปู่สอนแต่ก่อนทำผลงานมาเป็นกำลังฮอตกำลังฮิตเลยพี่น้องนะครับ แต่เพิ่นมาหลุดก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับเนาะแนวทางเพิ่นหลุดบ่เป็นหยังพี่น้อง กะแก้ตัวไม่ได้ ลาวพัฒนาปู่สอนเดี๋ยวเพิ่นให้แก้ตัวแน่นอนพี่น้องนะครับ แฟนคลับแฟนช่องปู่สอนอย่าน้อยใจพี่น้อง ปู่ว่าอย่าน้อยใจ นะครับ มันบ่ได้ออกขาดพี่น้องบ่ได้ออกจนว่าหายจนบ่มี นะครับวิ่งบนล่าง นะครับวิ่งบนล่างปู่สอน นะครับ เบิ่งเอาพิจารณาเอาพี่น้องห้าปูเนี่ยแน่นอนเก่ง หาปูพี่น้องบ่ว่าจะปูเก่งพี่น้องพ่อใจดีเจ๊อ้อยก็เก่ง เก่งทุกสำนักนะครับ7สำนักนี่เก่งหมดพี่น้องนะครับเนาะแต่พี่แต่น้องสิ จับทางถือหรือบ่ถือ แค่นั้นพี่น้องนะครับแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ถ้ามาตรงกันหรือบ่ตรงกัน ให้พิจารณาเอาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งปู่สอนวิ่งบนล่างคือหยังพี่น้องปู่สอนวิ่งบนล่างเนาะเพิ่นวิ่งบนล่างอีหยังปู่สอนนะครับ ปู่สอนวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ6 8นะครับ6กับ8พี่น้องนะครับถึงงวดที่แล้วเพิ่นสิหลุดพี่น้องแต่งวดนี้อาจสิมาทั้งบนทั้งล่างก็ว่าได้พี่น้องนะครับเนาะ แฟนคลับแฟนช่องก็อย่าลืมพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ปู่สอนหลายๆนะครับ พี่น้องมักกะจัดเด้อ ขัดก็ผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดได้พี่น้องบ่มีผู้ใดสามารถรู้ได้นะครับเนาะ มันเป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นตามสูตรพี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้องมีอาจารย์ใดเด็ดๆอาจารย์ใดดีๆเลขเพิ่นแม่นๆพี่น้อง เพิ่นมีตัวเดียวสามารถเอาของปู่ ใดก็ได้สำนักใดก็ได้เอาไปจับคู่ของเพิ่นลองเบิ่งได้พี่น้องเด้ออาจสิมีโชคร่วมกัน เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเก่งตัวหนึ่งอาจทางช่องพ่อใจดี สำนักพ่อใจดีนี่เก่งตัวหนึ่งก็เอาไปประกบกันเบิ่งพี่น้องนะครับ หาแนวทางซอยกัน ให้พี่น้องมีโชคมีชัย เฮงเฮงรวยๆปังๆกันพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งปู่สอนพี่น้อง ปู่สอนจับคู่เนาะเพิ่นจับคู่หยังให้พี่ให้น้อง ให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันเนาะ ปู่สอน วิ่ง6กับ8จับคู่พี่น้องนะครับจับคู่เนาะ 6 3 6 4 6 7 6 9นะครับ นี่คือแนวทางของปู่สอนจับให้พี่ให้น้องเป็นที่เรียบร้อย ชุดที่หนึ่งพี่น้องนะครับจับได้4คู่4หางเด้อ นะครับจับได้4คู่4หางพี่น้องมักกระจัดขัดกระพานพี่น้องนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางพี่น้องเอาไว้ลุ้นกัน สองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้นะครับ ชุดที่2พี่น้องชุดที่2ของปู่สอนพี่น้องนะครับชุดที่2ของปู่สอนเนาะ มีอะไรชุดที่2 8 4 8 6 8 7 8 9นี่ชุดที่2จับคู่ให้พี่ให้น้องนะครับสำหรับปู่สอน เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับ เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องสำหรับปู่สอนจับคู่ให้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้พี่น้องนะ พี่น้อง พ่อใจดีสีใส่หมายเลขบัญชีเนาะเพื่อมี ผู้มีน้ำใจ หรือว่าผู้ที่มี จิตใจที่สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิมีน้ำจิตน้ำใจให้ค่าน้ำชากาแฟพ่อใจดีนะครับเนาะก็คือหมายเลขบัญชี นะครับ ตัวที่พ่อใจดีเขียนให้ได้พี่น้องเด้อแล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาค่าน้ำชากาแฟค่าเน็ตค่าหมึกค่าปากกาเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่พี่แต่น้องสิเห็นดีเห็นชอบเนาะนะครับ นี่ก็คือการให้ยิ่งให้ยิ่งได้พี่น้องนะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ ให้มากได้มากพี่น้องนะครับ นี่คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆจาก สมาชิก FC ที่สิมอบให้พ่อใจดีถ้าผู้ใดมีน้ำจิตน้ำใจอันสวยงามก็ตามเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อตามหมายเลขบัญชีเนาะพี่น้องเนาะธกสเด้อพี่น้องเด้อธกสนะครับ ตามนี้นะครับผมนะครับจังใดก็ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันอยู่ที่พี่ที่น้อง สิมีความเมตตา เนาะซอยเหลือ น้ำชากาแฟหมึกปากกาสมุดหนังสือพี่น้องนะครับเนาะวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่าง 6 กับ 8 พี่น้อง 63 64 67 69 84 86 87 และ 89 พี่น้องพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีมีชัย ร่ำรวยสุผู้สุคนพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ